กว่าที่เหล่าพระนางเขาจะหน้าหล่อสวยเป๊ะหุ่นเสียได้เหมือนณปัจจุบันนี้ คุณผู้ชมจำกันได้หรือไม่คะว่าตาปากจมูกคางเมื่อสมัยเพิ่งจะผ่าคลอดเข้าสู่วงการบันเทิงนั้นพวกเขาเป็นเช่นไร แต่ถ้าจะย้อนกลับไปดูสมัยก่อนเข้าวงการ และเปรียบเทียบหลังเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ดูจะ basic ทำตามคนอื่นไปซะหน่อย วันนี้ทีมข่าวซุปเปอร์บันเทิงของเราเลยขอพึ่ง time machine กลับไปขุดเอาผลงานละครเรื่องแรกของบรรดาซุปตาที่เห็นแล้วเป็นอันต้องอึ้งร้องเสียงหลงว่าใช่เหรอเนี่ย เอาเป็นว่าไม่รอช้าเริ่มกันที่ซุปตาฝ่ายหญิงกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเปิดหีบคนแรกด้วยเซ็กซี่ตลอดกาล อั้มพัชราภา ผลงานจอเงินเรื่องแรกของเธอคนนี้ประเดิมด้วยบทพลอยไพลินนางเอกของละครเรื่องมณีเนื้อแท้ทางช่องเจ็ดสีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่น่าเชื่อว่าในพศนั้นสาวอ้ำจะมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี และมีใบเบิกทางเข้าสู่วิกหมอชิตกับตำแหน่งนางเอกด้วยแชมป์จากเวทีมิสแฮกในปีเดียวกัน ถ้าจะเปรียบเทียบหน้าอดีตและปัจจุบันก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ ที่มีพัฒนาขึ้นมาบ้างเห็นจะเป็นริมฝีปากที่บางขึ้น ปีกจมูกจากที่เคยหนาเป็นนิ้วเหลือเพียงแค่เส้นรับกับใบหน้า และชัดเจนเป็นที่สุดจนหนุ่มๆนั้นต้องร้องครางก็คงจะเป็นหน้าอกหน้าใจที่กระโดดจากคัพ A เป็นคัพ C ชนิดที่ยังเกษตรได้เลยทีเดียวละค่ะ ถัดมาก็คือเพื่อนซีรุ่นน้องอดีตนางเอกร่วมช่องอย่างนุ่นวรนุช เธอคนนี้ลงละครเรื่องแรกในปีเดียวกับอ้ำพัชราภารั้งตำแหน่งนางเอกเช่นกันกับบทม่านไหมหรือว่าน้อนไหมในปอบผีฟ้า ประกบคู่กับน็อตนุติเขมาโยธินจะว่าไปแล้วความสวยน่ารักของสาวนุ่นนั้นเนี่ยก็มีอยู่ทุนเดิมอยู่แล้วล่ะค่ะ เพียงแต่แรกเริ่มเข้าวงการดังอย่างไม่โผล่ปัจจุบันเลยเป็นสันแววมาว่ากว่าจะเข้าที่เธอก็ต้องพึ่งหมอแก้ศัลยกรรมจมูกอยู่หลายรอบเลยทีเดียว แต่จะว่าไปก็น่าจะเป็นเพราะว่าฝีมือและขันดังเซตนี้แหละที่ทำให้เธอนั้นเนี่ยมีผลงานละครมากถึง สี่สิบ เรื่องนี่ยังไม่นับรวมภาพยนตร์อีกนะคะเนี่ย มาต่อกันที่สาวคนนี้เลยชมพู่อารยา หากละครเรื่องมัญญาริษยาในเวอร์ชั่นของบีน้ำทิพย์และพิงกี้สาวิกาไม่แรงเปรี้ยง ก็คงไม่มีวันได้รู้ว่านางเอกลูกครึ่งอังกฤษคนนี้ เคยผ่านหน้าจอแก้วด้วยบทตัวประกอบไม่กี่วิ กับการเดินแบบในละครมัญญาริษยาเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เห็นแต่เพียงขามากกว่าหน้ามาแล้วนั่นเองแต่ในปีต่อมาสาวชมพู่ก็ขึ้นแท่นนางเอกของช่องเจ็ดสีในละครเพลงพลาย กับบทพลอยงามอย่างที่เห็น ซึ่งหน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากสักเท่าไหร่ แค่ปัจจุบันเทรนด์การแต่งหน้าทำผมมันทันสมัยมากขึ้น จากเด็กเฉิมอารยาเลยกลายเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอย่างที่เห็นทุกวันนี้แหละค่ะ พลอยเชอร์มาน เธอคนนี้เข้าวงการตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบสาม ปี เมื่อในพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กับบทตัวประกอบของละครเรื่องเงาราหู ที่พี่สาวแท้ๆเป็นนางเอก โดยหนึ่งปีถัดมาถึงจะได้มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในละครฟากฟ้าทะเลฝัน แต่ก็ยังมีพี่สาวนุ่นสินิทราประกบอยู่ด้วย ซึ่งในปีเดียวกันนั้นสาวพลอยยังเล่น เอ็ม วี ให้กับสองหนุ่มตัวแรงอย่างแรปเตอร์ในเพลงซูเปอร์ฮีโร่อีกด้วยละค่ะ โดยตอนนั้นจัดว่าติดลบเลยทีเดียวสำหรับใบหน้าของเธอทั้งใส่เหล็กดัดฟัน ดังแหม่ปากนั้นหนาเตอะ แต่ผ่านมา สิบแปด ปีเชอร์มานเธอเป๊ะแค่ไหนก็ดูกันเอาเองแล้วกันค่ะ เจนนี่เทียนโพสุวรรณเรื่องแรกของเธอคนนี้คือสายรุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในบทเจนจิราที่แสดงร่วมกับรุ่นพี่เป๊ะตลอดกาลอย่างแอนทองประสม เจนนี่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับสาวพลอย และก็เห็นวิวัฒนาการของดั้งได้อย่างชัดเจนเมื่อเวลาผ่านไป จนบัดนี้เธอไม่แคร์ที่จะอยู่อย่างสวยเลิศเชิดสดยังไงล่ะคะ มาถึงกันที่หญิงงามอย่างไทยแอปทักษะอ่อนด้วยใบหน้าที่สวยหวานเป็นต้นทุนประเดิมละครเรื่องแรกของเธอเลยเป็นหญิงสูงศักดิ์มีเชื้อเจ้าเสน่ห์นั่นคือหม่อมราชวงศ์วรรณสิกาในละครเรื่องริษยาทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ก็อย่างว่าใครจะเกิดมา perfect ทุกระเบียดนิ้วถึงจะมีปลายจมูกที่งุ้มสวยแต่ส่วนของดั้งนั้นเนี่ยสาวแอปก็ยังต้องพึ่งมีดหมองัดมันขึ้นมาจนโด่งแหลมเช่นทุกวันนี้ละค่ะ คนต่อมานางเอกของคุณหนูบอยถกลเกียรติอ้อมพิยดาด้วยเพราะมีเชื้อสายของพระเอกรุ่นเก่าพิสารอัครเสรณีเป็นแบ็คหลังเลยอาจเป็นสาเหตุทำให้ละครเรื่องแรกของเธอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อย่างทอฝันกับมาวินขึ้นแท่นเป็นนางเอกอย่างสบายๆประกบคู่กับฟลุ๊กเกิกพลในตอนนั้นความสวยอย่างไม่เข้าที่ทั้งฟันที่เยอะไปซะหน่อยบวกกับการแสดงที่แข็งทื่อก็เลยโดนคำวิจารณ์ไปอย่างมากแต่วันเวลาผ่านไปมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะค่ะดังที่เห็นอยู่เนี้ยล่ะค่ะคุณผู้ชม และไม่ลืมที่จะนึกถึงนางเอกคู่บุญของวิกเจ็ดสีกบสุวนันท์ด้วยความสวยแบบบ้านๆตามสไตล์ของวิกหมอชิตเธอเลยเข้าตาและเริ่มต้นด้วยการเป็นนางเอกละครจากจากวงวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อย่างมาลายทองและยอพระกินนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วที่กบสุวนันท์ยืนอยู่ในวงการแม้หน้าตาจะไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่แต่โปรดสังเกตหุ่นของเธอค่ะเรียกว่าเพลได้หรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวกันแล้วกันเนาะ ก่อนจะถึงคนสุดท้ายก็นี่เลยแพนเค้กเขมนิจถึงปัจจุบันจะเจอตัวเธอตามงานอีเวนต์เสียมากกว่ากองละครแต่คงไม่มีใครลืมว่าเธอนั้นแจ้งเกิดจากผลงานทางจอแก้วกับเรื่องแรกพลิกดินสู่ดาวประกบคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ก่อเกิดตำนานรักขึ้นมาได้เมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมานี้เองเลยค่ะและต้องขอบอกว่าเมื่อย้อนกลับไปดูตอนนั้นก็ถึงกระขำแต่ไม่ใช่น่าเกลียดนะคะเพียงแต่ยังไม่เข้าที่ฟันเยอะไปสักนิดทุกวันนี้น้องแพนเลยบอกว่าเป๊ะเวอร์ละค่ะ
นวดค่ะแค่ติดนวดค่ะแค่ติดนวดซันซิลค่ะ
ปิดท้ายความเป๊ะเวอร์แบบจัดหนักจริงๆด้วยเธอคนนี้ค่ะญาญ่าหญิงถึงจะเป็นที่รู้จักฐานะนักร้องสาวขาแดนซ์แต่รู้กันหรือไม่ว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เธอเคยผ่านงานแสดงมาแล้วหนึ่งรอบกับบทบัวไลในละครเรื่องฝากดินกลิ่นดาวตอนนั้นถึงจะไม่แย่แต่ก็ถูกเทศนาซะยกใหญ่เพราะใบหน้าของเธอนั้นอีสานแท้หนอแต่แล้วญาญ่าหญิงคนใหม่ก็มาจุติเกิดพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือถึงขั้นเฉิดฉายบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานส์เทียบรัศมีชมพู่อารยามาแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะร้องอู้อย่างที่เตือนเอาไว้กันตั้งแต่ต้นหรือเปล่า แต่ขอบอกว่านี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้น พรุ่งนี้เราจะมาจัดหนักกับวิวัฒนาการใบหน้าแรกของละครเรื่องแรกทางฝั่งพระเอกกันบ้าง ดูสิคะว่าจะอึ้งทึ่งเสียวสักแค่ไหน ติดตามกันได้เลยเลยค่ะ